อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์นะครับ ที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นะครับ 5:30 ใช่ไหมเดี๋ยวดูเวลาก่อน 5:30 นะครับ เมื่อเช้าก็มีลงไซส์4ต้น500นะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ก็ไซส์7ต้น500เนี่ยครับ7ต้น500ยังมีชุดที่3นะ ชุดที่3คืออันนี้เนี่ยชุดที่3นะครับเนี่ยเป็นชมพูเป็นแดงเป็นม่วงดำ นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นบัวชมพูนะครับเนี่ย นะครับ ชุดที่3แล้วก็ชุดที่4เอ้ยไม่ใช่ ชุดที่3แล้วก็ชุดที่2นี่ชุดที่2เนี่ย เป็นแดงกำมะหยี่ตัวนี้นะครับ เป็นแดงกำมะหยี่ตัวนี้นะครับนี่ นะครับนี่ นะครับนี่สวยมากเลยชุดที่2กับชุดที่3นะครับยังอยู่นะครับ ก็ใครรับ2ชุดนี้ผมส่งฟรีเลยนะ แล้วก็มีเนี่ยไม้ปะการังนี่ต้นที่9ลูกค้ารับแล้วต้นที่9เดี๋ยววันนี้ส่งไปให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งไปให้นี่ต้นที่9ลูกค้ารับแล้วเนี่ยครับก็ยังมีนี่ยังอยู่นี่ต้นที่10นี่ต้นที่1นะครับนี่ดูเลยนะครับดูเลย คือมันเป็นกิ่งปะการังอ่ะอันนี้ผมไม่ได้เรียงนะผมจับมาจับนี่ผมไม่ได้เรียงเลขนี่ต้นดำๆต้นดำๆนี่อันนี้เล็กจริงแต่ว่าโอ้โหมันแตก ดุดันมากเลยนี่ ต้นที่อะไรต้นที่3นะ เนี่ยครับมันเป็นไม้จะขึ้นกระถาง8นิ้วแล้วนี่ต้นที่2นะครับนี่ จริงๆมันต้องขายต้นละ300แหละที่ผมขายปกติแต่ก่อนแต่ตอนนี้ไม่ละอุ้ยหักเลย นะครับนี่ต้นที่5นี่ก็มี1 1 2นะครับ3นี่แบบเล็กพริกขี้หนูเลย4 5นะครับเอ้าไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันอะไรเนี่ยอ๋อ6 <laughs> งงมันเคยลงแล้วทีนึงไงนี่เอาใหม่1นะครับ2นะครับนี่3 4 5 5นี่โหกิ่งมันเยอะ6นะครับ7นะครับนี่8 8นี่ดำปีเลยนี่8นี่ดำเลย8นะครับ แล้วก็10นะครับนี่10มีแค่นี้มีแค่นี้นะครับอันนี้ลูกค้ารับแล้วนะครับนี่ นะครับ10เนี่ยกี่ต้น2 4 6 8 9นะครับ9 2 9 18นะครับเนี่ย นี่ถ้ารับรายต้นต้นละ200ก็1,800ใช่ไหม อ่ะผมขอ1,500นี่หมดนี่เลยนะขอ1,500นี่ขอ1,500นะครับหมดนี่เลยหมดนี่เลยนะครับขอ1,500แล้วก็ผมส่งฟรีให้ด้วยนี่โอ้ต้นนี้สวยว่ะ ผมส่งฟรีให้ด้วยนะครับนี่9ต้นนี้ขอ1,500นะครับผมส่งฟรีให้ด้วยเอาไปทำต่อได้เลยเพราะว่าเอาไปใส่กระถาง8นิ้วใหญ่เร็วนะครับเพราะมันเต็ม6นิ้วแล้วเนี่ย มีต้นเนี้ยแหละ ต้นเนี้ยน่าสนใจที่สุด นะครับ คือใหญ่ๆเทอะๆท้าๆมันดูแปลกๆแต่ต้นเนี้ยมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันแตกแบบนี้เลยนะครับมันแตกแบบนี้เลยนะครับโอ้แตกประมาณ 200-300 กิ่งอันนี้ นะครับอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ นะครับอันนี้น่าสนใจสุดนะครับนี่ นะครับนี่มี9ต้นนี้ขอ 1,500 ผมส่งให้ฟรีนะครับผมส่งให้ฟรีเลยนะครับท่านใดสนใจทักทายมาแล้วก็มีชุด7ต้น500ก็ชุด2นี่ กับชุด3นี่นะครับใครรับทั้ง2ชุดก็ส่งฟรีเลยนะครับอ่ะ มาแล้วก็มีนี่ตอลีลาชุดที่6นี่ ตอลีลาชุดที่6อยู่อีกชุดหนึ่งนะนี่ตอลีลาชุดที่6นี้ก็ยังไม่มีลูกค้ารับนะครับ เนี่ยใครรับทั้ง3ชุดนี้ส่งฟรี ส่งฟรีอ่ะแถมให้อีกแถมให้อีก2ต้นแล้วกัน ง่ายๆเลยนะครับก็ทักมาบอกผมเลยว่ารับ2ชุดส่งฟรีแถม2ต้นนะครับนะก็บอกผมบางทีผมบอกไปแล้วก็จำไม่ได้นะครับนี่ ไม้ไซส์กระถาง4ต้น500นะครับก็ยังอยู่ทุกชุดเลยวันนี้เงียบวันนี้เงียบไม่มีลูกค้าสั่งเลยลูกค้าแบบเมื่อไหร่จะลงไซส์11นิ้ว <laughs> ไซส์11นิ้วมันดอกมันไม่มีวันนี้ดอกไม่ติดนะครับดอกมันน้อยนะครับก็เลยไม่ได้ลงขายก็มีตอลีลาตัวเนี้ยเนี่ย สีเนี้ยสวยมากเนี่ย สวยมากเลยเหลืองแบบเนี้ยนะครับนี่ ติดชมพูด้วยแล้วก็มีแดงตัวนี้นะครับนี่ รับ2ต้นก็ส่งฟรีนะครับต้นละ500ขอค่าส่ง60รับ2ต้นส่งฟรีนี่ก็เหมือนกันนะครับ4ต้น500นี่ ใครรับ3ชุดก็ผมแถมไป2ต้นนั้นให้ไปด้วยเนี่ยใครรับหมดเลยผมแถม2ต้นนั้นแล้วก็บวกอีก3ต้นให้ไปด้วยนะครับ ให้ไปเลยนะครับอันนี้ของเจ้าไหน ของเจ้าพี่อะไรเดี๋ยวคืนนี้จะถอนนะครับนี่มีไม้ตัวใหม่นี่แดงตรงนี้ นี่ตัวใหม่เลยนะตัวใหม่ซิงๆเลยนี่เดี๋ยวให้ดู บางทีก็จะเป็น2ชั้นอย่างนี้มันเป็นลูกไม้ที่ยังไม่นิ่งอ่ะยังไม่ออกตลาด นะครับนี่ กลีบดอกเป็นกำมะหยี่นะมีอมดำๆนี่สีเข้มมากเลยดอกนุ่มนะครับนี่ สวยมากอยู่ในกระถางครึ่งปี๊บนะนี่ ก็ไม่ลงเลขแล้วกันไม่ลงเลขแล้วกันเพราะว่ามันยังไม่ได้พร้อมขายอะไรใครจะเอาก่อนก็เอาเนี่ยนะครับเนี่ยก็ขาย500ขาย500ขอค่าส่ง60เนี่ยสวยครึ่งปี๊บนะขายถูกๆเลยนี่ม่วงดำ นี่ม่วงลูกไม้ตัวนี้ สวยไหม เป็นกระๆด้วยนะ สวยด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นรอยตรงนี้หน่อยนึงนะครับนี่รอยตรงนี้ตัดรากตัดอะไรออกนะ อันนี้อยู่ในกระถางปี๊บนะ แต่ว่ารอยเป็นรอยอย่างเงี้ยเนี่ยครับก็เป็นลูกไม้ตัวนี้นะครับเนี่ย สีนี่จัดๆเลยนะครับนี่ก็ขาย500นะครับขอค่าส่งก็60 บาท นี่อันนี้ใหญ่มากอยู่ในกระถางปี๊บนี่แดงขอบดำตัวนี้ ไม้กระถางปี๊บกระถางใหญ่นี่ผมจะเป็นแบบไม้ลูกไม้ซะเยอะนี่ สวยมากนะครับเนี่ย อันนี้ก็ขอ700กระถางปี๊บนะแต่งรากเรียบร้อยสวยๆเลยไม้แต่งรากแล้วอ่ะ เหมือนที่ส่งไปให้หลวงพ่อน่ะไม้แต่งรากแล้วมันสวย มันสวยนะครับคือไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเอาไปลงปลูกได้เลยนะครับเนี่ยไม้แต่งรากแล้วสวยมากนี่ขอ700นะครับอันนี้เป็นกระถางปี๊บมันต้นใหญ่ขอ700ขอค่าส่งก็60 บาทนะครับ ก็แคปหน้าจอมาเลยแล้วก็บอกผมเลยเพราะผมแจ้งราคาแจ้งอะไรเรียบร้อยนี่ดู สวยไหม นี่บัวชมพู ครับสวยมากสวยมากบัวชมพูนะครับใครสนใจต้นนี้ก็ทักมานะครับอันนี้ขอ500ขอค่าส่งก็60 บาทใครสนใจทักมาเลยแคปหน้าจอมาเลยครับเพราะผมไม่ได้ลงเลขผมไม่ได้เอาปากกามานะครับแคปหน้าจอมาเลยครับแล้วก็บอกเลยว่าต้นนี้ผมขาย500ขอค่าส่ง60 บาทแค่นั้นแหละ นะครับผมก็จัดให้นะครับ แล้วก็อันไหนยังไม่ได้ลงขายนี่สวยมากนี่สวยมากนี่สีขาวนี่ดอกมันทยอยนี่รากแต่งเรียบร้อยนะครับดอกมันทยอยมานะครับอยู่ในกระถางครึ่งปี๊บนะดอกมันทยอยมาเนี่ย คือเราไม่ได้เร่งปุ๋ยอะเร่งปุ๋ยมันก็เลยมาไม่พร้อมกันนี่สีขาวสวย นี่ขายหลายต้นเลยถ้ารับหลายต้นเนี่ยถ้ารับหลายต้นเดี๋ยวผมลดราคาให้นะครับแคปหน้าจอมาเลย 3-4 ต้นผมลดราคาแล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสถ้ารับต้นเดียวก็ราคานี้แหละแต่ถ้าหากรับหลายต้น 3-4 ต้นเนี่ยผมลดราคาแน่นอน ลูกค้าก็น่าก็รู้ว่าบางโตเป็นแบบไหนนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสว่ารับหลายต้นจะคิดราคาเต็มหรือเปล่าไม่ต้องแคปมาเลย 3-4 ต้นเอา 3-4 ต้นนี้แหละเดี๋ยวราคามันจะลดหลั่นกันลงมาเองไม่ต้องซีเรียสนะครับเนี่ยสีขาว ก็ต้นละ500ขอค่าส่งก็60แหละนี่ทักมานี่อันนี้2สีด้วย นี่เป็นเหลืองตัวนี้ เพิ่มซับตัวนี้สวยไหมนี่ แล้วนี่มีข้างบนเป็นสีนี้เนี่ยดอกมันเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งดอกมันก็ประมาณนี้แหละ นี่แล้วโขดใหญ่ด้วยอุ้ยย้อนแสงเนาะ มันโขดใหญ่ด้วยนี่ไม่ย้อนแสงไม่ย้อนแสงเสียบ3แต่สวยเสียบ3เสียบ4แต่โอ้โหโขดแม่งโคตรใหญ่เลย ในกระถางครึ่งปีนะต้นเอียงเลยเนี่ยมันดัน รากมันดันจนต้นเอียงเนี่ยก็ขอ500ขอค่าส่ง60ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละมีอยู่เท่านี้แหละเดี๋ยวถอนไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บส่งให้ ชื่ออะไรอ่ะผมจำไม่ได้ สั่งไว้นะครับเดี๋ยวผมถอนให้ผมต้องไปดูในบินก่อน นะครับแล้วก็ โป้ยเซียนโป้ยเซียนนะครับเนี่ย โป้ยเซียนเนี่ย ต้นที่12 2ต้นนี้ของใครเอ่ยนะครับเนี่ยก็ทักมาทีผมตามหาไม่เจออ่ะใครที่สั่งต้นที่12ต้นที่12มันมี2ต้นนะเอ๊ะ ใช่ไหม นี่รู้สึกลูกค้าจะเอาต้นเนี้ยมีลูกค้าจะเอาต้นนี้ นะครับแล้วต้นนี้ก็ยังนี่ ทรัพย์เศรษฐีต้นนี้เนี่ยครับเนี่ยใครจะเอาต้นนี้ทักมานะครับอันนี้ก็ขอ700ขอ700ขอค่าส่งก็ เท่าไหร่นะ60นะครับเนี่ย ลูกค้าเคยรับไปแล้วเนี่ยแล้วก็ยกเลิกนะครับก็ดีนะก็คือไม่ต้องมานั่งคาราคาซังคือแบบไม่พร้อมก็สั่งยกเลิกก็ไม่เป็นไรครับเนี่ย แล้วก็ต้นที่12เนี่ยต้นเนี้ยลูกค้ารับแล้ว ใช่ไหมเนี่ยผมลงเบิ้ลไว้อะผมลืมมองนะครับเนี่ย ทักมาบอกทีว่าของใครนะครับเนี่ย แล้วก็นี้แสงทอง แสงทองเอ๊ะแสงจันทร์อันนี้แสงจันทร์นะครับเนี่ยเอาหลุดเลย นี่สวยมากนะครับดอกใหญ่ดีนะครับสวย นะครับอันนี้ก็สวยเนี่ยยังดอกยังไม่มาเลย นะครับ แล้วก็มีโป้ยเซียนนี่โป้ยเซียนเยอะแยะเลยนะครับโป้ยเซียนเยอะแยะเลยนะครับ นี่ต้นใหญ่ๆครับสนใจแบบไหนอะไรยังไงก็ทักทายมาเลยครับตอนนี้ไม้เหมาบางโตมีเยอะ นะครับบางทีไม้เหมาเนี่ยบางโตไม่ค่อยจะออกลงขายหรอกเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไม้เหมาคือลูกค้าที่ซื้อไปขายหรือไม้นอกรอบอย่างเงี้ย คือเขาก็จะรู้กันอยู่ไม่ต้องมานั่งคัดลายต้นพอไปเนี่ยจะเป็นที่รู้กัน นี่ครับใบด่างหินอ่อนนะครับใบด่างหินอ่อนนี่ใบด่าง เดี๋ยวรอดูดอกก่อนก็ได้นี่ใบด่างสลัญญานะครับเนี่ย ใช้กระถาง8 นิ้วเนี่ยสวยๆเลยเนี่ย ครับเนี่ย ตอนลีลาเนี่ยเอามาโชว์หน้าร้านนะครับเนี่ย ใครสนใจต้นนี้ม่วงดำ เหลืองตัวนี้นะครับเหลืองตัวนี้อันนี้มี2สีนะมีเหลืองตัวนี้แล้วก็มีชมพูด้วยนะแล้วก็ขาวต้นนี้นะครับ นี่3ต้นพันขอค่าส่ง60นะครับนี่3ต้นนี้เอาไปเลย1,000เนี่ย3สี3สไตล์เลยขอ1,000ขอค่าส่ง60นะครับขอค่าส่ง100นะครับเนี่ย ขาว แล้วก็อะไรนะเนี่ยจำไม่ได้อีกแล้ว โกลเด้นเยียเบอร์2นี่โกลเด้นเยียเบอร์2แล้วก็ชมพูตัวนี้อันนี้เป็นไม้ลีลานะเนี่ยไอ้ไม้แฟนซีเหรอไม่ใช่อ่ะ นะครับตัวนี้ไม่ใช่ไม้แฟนซีแต่ว่าอันนี้เป็นกิ่งแก้ผมรู้เลยว่ากิ่งมันช้ากิ่งมันมาช้ากว่าเขานะครับเนี่ย ก็มีสีขาวมีโกลเด้นเยียเบอร์2แล้วก็อันนี้เป็นไม้แฟนซีแล้วกันเนี่ยต้นนี้นะครับใหญ่ แล้วก็มีม่วงดำนี่ม่วงดำก็ใช้ได้นะครับนี่3ต้นพันขอค่าส่ง100แล้วก็นี่แสงทองต้นนี้เป็นตอลีลานะครับแสงทองต้นนี้ตอลีลา นี่ดูดอกแสงทอง เป็นไงอันนี้มันจะโรยแล้วเนี่ยมันหลายวันแล้วเด็ดทิ้งเลยดีกว่า นะครับเนี่ย แสงทองต้นนี้สวยมาก สีจัดๆเลยเป็นตอลีลานะขาย800ขอค่าส่งก็60 บาทนะครับ แล้วก็มีอันนี้นี่ คาร์เนชั่นนี่ เป็นตอลีลานะอันนี้เป็นคาร์เนชั่นนี่สวยมากนะครับอันนี้เป็นสีของตอนะครับเป็นตอลีลานี่ขวดสีทองทองเลยนะครับก็ขอ1,000นะครับขอค่าส่ง100นะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้โกลเด้นเยีย โกลเด้นเยีย นี่เบอร์2กันโกลเด้นเยียเบอร์1ไปไหนหมดก็ไม่รู้ โกลเด้นเยียเบอร์1มันจะเข้มนะครับนี่อันนี้ก็ขอ800นี่เป็นตอลีลาบิดอย่างนี้ ก็ขอค่าส่งก็60 บาทอันนี้1,000ขอค่าส่ง100นะครับ มาดู นี่ก็เหมือนกันนี่ก็แสงทอง อันนี้ก็ขอ800ขอค่าส่ง60 บาทลากสวยๆเลย มาดู สวยๆเลยนะครับเนี่ย ก็5ต้น500ครับ5ต้น500รวมค่าจัดส่ง EMS ให้ฟรีนะครับรวมค่าจัดส่ง EMS ให้ฟรีส่งทั่วประเทศเลยครับเนี่ย5ต้น500พร้อมจัดส่ง EMS ทั้งกระถางนะไปทั้งกระถาง แล้วก็20ต้น 1,600นะครับ20ต้น 1,600รวมค่าจัดส่ง EMS ไปทั้งกระถางเหมือนกัน นะครับไปทั้งกระถางเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันเนี่ย3ต้นพัน นะครับรวมค่าจัดส่ง EMS ให้เลยนะครับนี่ไปทั้งกระถางนะครับมี2ชุดนี่ยังไม่หมดนะครับก็คือทยอยออกไปเรื่อยๆแหละนะครับนี่3ต้นพันมี2ชุดนะครับก็แคปหน้าจอมาเลย3ต้นพันเนี่ยแคปหน้าจอมาเลย ลำมันใหญ่ อันนี้ลำมันขึ้นเนี่ยเพราะว่าตัดใบออกนะเนี่ยพอใบอย่างเงี้ยเห็นป่ะพอบ่ายๆมันเซียวนะครับแล้วดอกมันก็จะตกๆอย่างนี้เนี่ยถ้าเราตัดอย่างเงี้ยเนี่ยดอกมันจะไม่เซียวเนี่ยพอเราตัดปุ๊บดอกมันจะมาเยอะอย่างนี้เลย นี่ไอ้ต้นนี้รอ นี่รอกิ่ง เดี๋ยวจะไปทำต้นใหม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าเราตัดใบเนี่ยไม่ค่อยตัดใบเนี่ยใบจะเซียวเนี่ยจริงๆมันต้องตัดออกอีกแต่ว่ามันก็เยอะไปบางทีตัดแล้วมันก็ดูตลกเนี่ย ตัดแล้วมันกว่าจะใหญ่มันก็คือเนี่ยพอตัดแล้วเนี่ยใบมันจะตั้งแล้วก็ดอกมันจะมาเยอะ นะครับเนี่ย พอตัดแล้วเห็นป่ะมันใหญ่ขึ้นเลยเนี่ยดูดอกรอบใหม่มาเลยเห็นไหมนี่ เนี่ยครับนี่คือวิธีการเลี้ยงแบบโบราณไม่ได้อัดปุ๋ยนะบอกได้เลยไม่มีปุ๋ยนะครับมีแต่ปุ๋ยขี้ไก่เห็นไหมไม่มีการอัดปุ๋ยอะไรปุ๋ยเคมีไม่มีนะปุ๋ยฉีดพ่นทางใบก็ไม่มีเนี่ยพอตัดเห็นไหมนี่ดอกมันจะตั้งอย่างนี้เลยเนี่ยมันต้องตัดให้สุดอย่างนี้ อันนี้ยังตัดน้อยแต่ว่าต้นมันเล็กอะตัดเยอะๆมันก็ดูตลกใช่ไหมก็เลยตัดแค่นี้แหละพอละนะครับ เนี่ยใครรับ3ต้นนี้ก็3ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งละขอส่งฟรีทั้งกระถางเลย นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย3ต้นพันส่งทั้งกระถางเลย นะครับใครสนใจทักมานะครับเนี่ย ใบด่างอะไรก็เพียบนะครับนี่ต้นใหญ่ๆเนี่ยสวยมากนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม้พอขึ้นกระถางนี่สวยมากเนี่ย นี่สวยไหมบางค้าตัวนี้ นี่สองต้นนี้คือบางค้า เห็นไหม นี่กิ่งก้านใบเนี่ยเหมือนแม่ทุกประการเลยแม่มันอยู่ข้างในเนี่ย อันนี้ก็คืออะไรนะ หน้าวางตัวนี้สวยเห็นไหม ใหญ่ๆเลยนะครับเป็นไม้รากธรรมชาตินะเป็นไม้รากธรรมชาติท่านใดสนใจทักมานะครับขึ้นกระถาง11นิ้วแล้วไม้พร้อมใหญ่พร้อมโต นะครับนี่ ต่อญี่ปุ่นทรงสูงเสียบ นี่ใบด่างตัวนี้สวยไหมนี่ดู นะครับนี่ก็ขายต้นละ500นะครับขอค่าส่งก็ ส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่ง100ทั้งกระถางนะครับถ้าถอนส่งก็ขอค่าส่ง60นะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับขายต้นละ500นะครับ ขายต้นละ500ขอค่าส่งทั้งกระถางก็100ถอนส่งก็60 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาสำหรับอันนี้ก็จะเล็กกว่าหน่อยเล็กกว่าหน่อยก็ขายต้นละ200 3ต้น500นะครับเนี่ย สนใจก็ทักทายมานะครับ ไปดูข้างในไปขายไปดูไม้เหมากันดีกว่า ก็วันนี้เดี๋ยวทยอยส่งต้นไม้นะครับเพราะว่า ไม้เยอะนะครับเดี๋ยวต้องถอนให้หมดนะครับเพราะว่าไม่งั้น มันคาเยอะอ่ะ มันคาเยอะเดี๋ยวต้องไล่ถอน นะครับนี่ อันนี้ก็คือ8นิ้วที่เนี่ยดอกมันยังไม่บานก็ยังไม่ขายเห็นไหมนี่ก็เหมือนกันเนี่ยดอกยังไม่บานตรงไหนบานผมถึงจะลงขายนะครับ นี่ต้นดำๆเนี่ย ใครต้องการต้นดำๆทักมานะครับนี่ ดำปีนะครับอันนี้ไม่ยอมแตกใบนะครับ นี่ใครต้องการม่วงต้นนี้ทักมานะครับนี่ ขอ 5,000 นี่ม่วงอย่างนี้เลยนะนี่ดูดอก โอ้โหออกดอกแบบเนี้ยดูดิแล้วโขดมาเริ่มมาทำนี่กระถาง3 ปี๊บนะ นี่ดูดอกนี่ออกดอกแบบนี้นะ ออกดอกแบบนี้เลยนะเนี่ยออกดอกแบบนี้แล้วสวยมากนะครับเป็นสวยแบบสีแบบหวานๆเนี่ยเข้มเข้มแล้วก็ขาวๆหวานๆนะครับเนี่ย นี่ เป็นไงเนี่ยสวยมากเต็มหัวเลยนะครับขอ 5,000 นะครับขอค่าส่งก็200อ่ะต้นนี้นะครับใครสนใจทักมานะครับใครสนใจทักมานะครับ ถ้าแบบราคามันแรงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ตามภาษาแหละครับก็ ต่อรองกันได้นะครับมันไม่มีอะไรตายตัวหรอก นะครับมันไม่มีอะไรตายตัวหรอกก็รู้อยู่ว่าบางโตแบบไม่ได้เคี่ยวอะไร นี่ แล้วก็ไซส์กระถาง11นิ้วนะครับนี่ก็ยังมีมันมีก็ใครสนใจเนี่ย นี่อันนี้ของพี่ดาดามั้งเนี่ยพี่ดาดารับไปแล้วกระถาง11นิ้วของเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ยยังอยู่นะ นี่ต้นที่6ต้นที่6รู้สึกว่าลูกค้ารับแล้วนะนี่ต้นลูกไม้ตัวนี้ นะครับก็ยังมีเยอะเลยมีเยอะเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น ที่ยังอยู่ก็มีต้น89 91 94 95เนี่ยแต่ถ้าลูกค้ารับแล้วก็ขออภัยนะครับ ขออภัยจริงๆเพราะว่าบางทีมันเราไม่ได้ผมไม่ได้มองบินอ่ะนี่แดงดำนะครับมัน ไม่ได้มองบินคือมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยววันนี้จะทยอยถอนแต่อันเนี้ย3ต้น3ต้น500ไม้แฟนซีเนี่ยชุด1 2 3 4เนี่ย ยังไม่มีใครรับเลยนะครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะครับก็เนี่ย ใครรับทั้ง4ชุดนี้ก็ส่งฟรีแถม2ต้นว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ยใครรับทั้ง4ชุดเนี้ยส่งฟรีแถม2ต้นนะครับไม้ติดดอกสวยๆเลยนะครับ เนี่ยใครรับทั้ง4ชุดนี้ส่งฟรีแถม2ต้นนะครับสนใจทักมานะครับเนี่ยไม้มันก็ยังเนี่ยนี่ต่อญี่ปุ่นทรงสูง สวยมากสีชมพูตัวนี้มันเพิ่งติดดอกต้นเดียวนะครับ นี่รอส่งนะครับนี่ ลูกค้าท่านใดรับ3ต้นนี้ไว้นี่ม่วงตัวนี้นะครับ นี่ชมพูผีเสื้อนะครับและอันนี้แดงนะครับต้นที่เท่าไหร่81 79นะครับแล้วก็78 78 79 81ของลูกค้าท่านใดทักมาทีนะครับทักมาทีเพราะว่าอยู่ตรงนี้นะครับก็คือไม้ของใคร ผมไม่ได้ดูในบินนะผมหาไม่เจอนะครับก็คือบางทียังไม่ได้ให้ออกส่งก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับก็จะรอ นะครับนี่ แล้วใครที่ต้องการไม้เหมาเนี่ย นี่ไม้เหมาขึ้นกระถาง11นิ้วนี่ใหญ่ๆแล้วนี่ไม้เหมาขึ้นกระถาง11นิ้วใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะคัดให้เลยนะครับใครต้องการเนี่ยใครต้องการทักมาเลยนี่อย่างนี้ นะครับนี่ไม้เหมานะครับไม้เหมาไซส์กระถาง11นิ้วใหญ่ๆนะ ใหญ่ๆเลยใครเนี่ยโอ้โหเสียบเยอะเว้ย ใครต้องการทักมาเลยทักมาเลยนะครับนี่มันขึ้นจากกระถาง8นิ้วมา3เดือนแล้ว นะครับใครต้องการแบบนี้ทักมาเลยนะครับใหญ่มากสวยมากนะครับเนี่ยขาย5ต้นพันเนี่ยขาย5ต้นพันนะครับเนี่ย ผมจะคัดให้เลยเสียบ3เสียบ4ไปเลยนะครับเนี่ยจะคัดแบบนี้ให้นะครับคัดใหญ่ๆให้เลยนะครับเนี่ย ขาย5ต้นพันเนี่ยไม้เป็นไม้แฟนซีติดดอกพร้อมติดดอกแล้วทั้งนั้นนะเนี่ยสวยมาก สวยมากนี่ผมคัดให้เลยนะครับผมคัดให้เลยบางโตคัดไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็นี่ไม้เหมาเนี่ยไซส์กระถาง8นิ้วเนี่ยเห็นใบย่อมกว่าหน่อยเห็นใบย่อมกว่าหน่อยเนี่ย นี่ใครสนใจทักมาเลย12ต้นพันนี่12ต้นพันไม่ผิดหวังแน่นอนครับโขดอ้วนสวย นะครับนี่โขดอ้วนสวยได้เลยนี่ครับนี่ดูนี่ยกขึ้นมาให้เห็นเลยเนี่ย โขดอ้วนสวยรากอ้วนสวยนี่เอียงละ ยกเยอะไปอันนี้ ยกขึ้นมาให้เห็นนี่โขดอ้วนสวยรากอ้วนสวยนะครับนี่อันนี้ไม่ได้ยก อันนี้ไม่ได้ยกอันนี้ไม่ได้ส่งให้ลูกค้านะมันหลงเนี่ยขวดใหญ่ๆเลยไซส์กระถาง8นิ้วเนี่ยสวยๆนี่ดูดิ นะครับพร้อมติดดอกนะนี่ดอกมันจะเนี่ยแทงอุ้มๆอย่างนี้ทั้งนั้นเนี่ย นะครับเพราะมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งดอกอ่ะมันก็จะแทงมาเรื่อยๆมันจะช้าหน่อยตามระบบ แต่ไม้ก่อนที่จะแทงดอกไม้มันต้องกิ่งใบสมบูรณ์นี่เห็นไหมสมบูรณ์ไหม นี่ดูต้นเขียวนี่ แตกลายงาเนี่ยนี่ใบสมบูรณ์นะครับนี่แล้วก็เริ่มแทงดอกเห็นไหมนี่เริ่มแทงดอกใบสมบูรณ์ต้นเขียว นะครับนี่ดู กิ่งก้านใบสวยต้นเขียวนี่ก็เริ่มแทงดอกนะครับนี่ก็เนี่ยคือตามระบบธรรมชาติ มันจะช้าหน่อยแต่มันชัวร์มันจะช้าหน่อยแต่มันดีมันจะช้าหน่อยแต่มันนกแมลงอะไรมันอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นบางโตก็ขออย่างนี้แล้วกันนะครับอย่าว่าเลยบางโตยอมบางโตขายถูกหน่อย นะครับลูกค้าก็เอาไปก็ไม่ต้องใครจะไปใส่ปุ๋ยดอกเร่งดอกใส่ปุ๋ยฉีดพ่นก็แล้วแต่เลยเพราะมันพ้นมือบางโตไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้บางโตเลี้ยงบางโตก็ต้องการแบบนี้นะครับเพื่อว่า มันจะได้มีมดมีแมลงอ่ะเนี่ยถ้าลูกค้ายืนมองตรงนี้ถ้าลูกค้าเห็นแมลงตัวเล็กๆหรือเปล่าบางโตก็ไม่รู้นะเพราะว่ากล้องบางโตมันโทรศัพท์มันธรรมดา Galaxy M51 มันก็จะแบบมองรายละเอียดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเนี่ยก็จะเห็นนี่ตัวแมลงตัวพมรบินอยู่เนี่ย นะครับเนี่ยนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบินไปแล้วนี่ บินไปไหนแล้ววะ เนี่ย เต่าทองอ๋อแมลงเต่าทอง มันตื่นเต้นมากเลยนะพอเห็นแมลงพวกเนี้ยนี่แมลงเต่าทองแมลงเต่าทอง โน่นบินไปที่ต้นใหญ่แล้วเห็นไหมเนี่ยเกาะละ เนี่ยคือถ้าเราใช้ยาฉีดพ่นทางใบหรือใช้สารเคมีอ่ะแมลงพวกนี้มันจะไม่มีเหมือนแมลงปออ่ะถ้ามีสารเคมีสักนิดเดียวแมลงปอจะไม่มีนะ แมลงปอมันจะไม่อยู่เลยมันจะไปที่อื่นนี่5ต้นพัน5ต้นพันขอค่าส่ง100นี่ใครจะเอานี่โขด10นี่กระถาง11นิ้วแล้วนะดูดิโขดเต็มเต็มแล้วนะนี่โขดเต็มแล้วอันนี้ขึ้นมา3เดือนครึ่ง นะครับนี่วันที่15นี่ก็4เดือนนะครับดูดิคุ้มมาเนี่ย ใครที่เอาไม้ไซส์8นิ้วไปขึ้น11นิ้วเนี่ย พอ4เดือนมันได้ใหญ่อย่างนี้มันได้ใหญ่เป็นไซส์11นิ้วทั่วไปเลยนี่แล้วดอกมาอย่างนั้นเลย นะครับนี่ เนี่ยคุ้มไหมอ่ะแต่มันต้องรอหน่อยนะแต่ถ้าใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ยอ่ะมันได้อีกแต่นี่บางโตใส่แค่ปุ๋ยขี้ไก่ นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยที่ผมผสมเองแล้วก็ปุ๋ยช่องงามนะครับลงตอนปลูกเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้ช้าหน่อยแต่ชัวร์เห็นปะ โขดสวยใหญ่ ใบหนาใหญ่ ขึ้นดอก ให้ดอกนี่ไม้สมบูรณ์นะครับไม่ใช่แบบโอ้กระล่องกระแลงกระล่องกระแลงติดดอกเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะฮะดูดอกมันจะไม่สมบูรณ์เห็นไหมเนี่ย เพิ่งปลูกกิ่งก้านใบไม่มาเลยแทงดอกแล้ว นี่อันนี้คือไม่สมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวดอกพวกนี้มันก็จะหลุดร่วงไปนะครับเพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์เนี่ยนี่ ครับเนี่ยกิ่งก้านใบมาแล้วนะครับเนี่ยมันจะยังไม่ให้ดอกนี่คือไม้ตาม step นะครับอันนี้คือแหกคอกนะครับอันนี้คือยังไม่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวมันก็ร่วงไปนะครับนี่ไม้สมบูรณ์ นี่ดูกิ่งก้านใบโขดนี่ขึ้นมาใบนี่โหแต่งเต็มเลยเนี่ยเริ่มให้ดอกเห็นไหม นี่คือไม้สมบูรณ์นะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นทางใบนะครับมันก็จะเป็น step นี่ราชินีสายอีสานนะครับหรือ อะไรนะ นี่ Queen of Queen นี่ใครสนใจ Queen of Queen ต้นนี้กระถางเมตรนะ นี่โขดสีไม่ได้สีเขียวๆปิดๆนะไม่ได้สีขาวๆออกทองๆเลยนะครับเพราะว่าการเลี้ยงดูของเราให้ปุ๋ยคอก นะครับนี่ Queen of Queen เป็นไม้เพาะเมล็ดนะตัวนี้สวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นหน้าวังต้นแม่นะครับที่เก็บไว้กิ่งดำๆนี่ครับใหญ่โต นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ตำหนินี่จะส่งให้ลูกค้าก็ส่งไม่ได้นะครับก็ต้องเปลี่ยนต้นเห็นไหม เนี่ยครับนี่นี่คือตอนแรกจะเอาไปให้คุณ MN โขดเป็นรูนะครับก็เลยถอนแต่ต้นใหญ่มากนะครับนี่ เดี๋ยวรอดูต้นนี้นะครับนี่ โอ้ตากแดดไม่เป็นไรแดดมันเลียนะครับนี่ดอกมาแล้วดอกมาแล้วนะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์เนี่ยก็มีสีของตอด้วยอะไรด้วยผมก็ปล่อยเพราะบางอย่างนี่มันแหม อย่าไปตัดอะไรมันเยอะบางทีปล่อยดูสวยๆด้วยนะครับนี่ อันนี้โอ้โหมันสวยมากเลยนะครับเป็นตอญี่ปุ่น นี่ดูรากเหมือนมันแก้วเลยเห็นไหม เนี่ยไม้สมบูรณ์ไม้สมบูรณ์เนี่ยตอญี่ปุ่นกับอนาคอนด้าสีโขดมันจะคนละอย่างกันสีต้นคนละอย่าง นี่ดูไม้สมบูรณ์นะครับเนี่ยมันจะให้ดอกช้าลูกค้าบางคนก็จะรอแต่ดอกแต่ของบางโตกว่ามันจะมีดอกมันต้องใช้เวลาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสียบเพิ่งได้เห็นไหม กิ่งก้านทรงเนี่ยกว่าจะเห็นดอกกว่าจะต้องใช้เวลานี่ตอญี่ปุ่น ตอญี่ปุ่นจะอมเขียว เนี่ย มันต้องใช้เวลามันไม่ใช่แบบปิ้งเสกมาเลยไม่ใช่นี่ไม้สมบูรณ์ดูโขดสวยมากเลยนะครับเนี่ยใบสวยเห็นไหมใบสวยนี่ ติดดอกแล้วนี่ไม้สมบูรณ์บางโตจะขายไม้ที่สมบูรณ์นะครับไม่ใช่แบบอัดจนแบบได้ดอกก็ขายไม่มันจะกลายเป็นเอาเปรียบกัน มันจะกลายเป็นแบบว่าหลอก ไปถึงก็เลี้ยงยากตายนะครับเพราะไม้ไม่สมบูรณ์นี่สีชมพูตัวใหม่สวยมากนี่โขดสวย นี่กระถาง2 ปี๊บเห็นป่ะสวยมากสมบูรณ์มากเนี่ยไม้สมบูรณ์เนี่ยอุ้ย ดอกเขียวละอ๋อ นี่มันจะโรยนี่ ออกแล้วเนี่ยดูดิเนี่ยกิ่งก้านใบเนี่ยเป็นไงสวยใบใหญ่สวยนี่ให้ดอกสวยนี่ ขายละต้นนี้ดอกมาแล้วนี่ขายแล้วต้นนี้ 1,500 นะครับ 1,500 ขอค่าส่ง100ใครสนใจทักมาทีนะครับนี่กระถาง2ปี๊บโอ้โหต้นใหญ่สวยอลังการ ไปถึงนี่โอ้โหใช้ได้เลยนะครับนี่ขาย 1,500 ขอค่าส่ง100นะครับนี่ สวยๆเลยดอกมาแล้วนะครับนี่ดอกชมพูตัวนี้สวยมากนะครับนี่เพิ่งบาน นะครับเนี่ยอันนู้นก็เริ่มมานู้นก็ใครจะเอาก็ได้นะเท่ากันเนี่ย 1,500 ขอค่าส่ง100นะครับเนี่ย โอ้อันนี้ม่วงตัวนี้ดูโขดใหญ่สวยมาก อันนี้ม่วงอะไรนะ อันนี้ไม่ใช่ม่วงดำนะอันนี้ม่วงมงคลนะครับ นี่แล้วก็โขดนี้ นี่ ดอกแดงตัวนี้นี่ เป็นไง แดงแบบนี้เลยนะ แดงอมดำนี่เป็นกำมะหยี่ด้วยนะนี่ออกทั้งต้นเลยนี่อยู่ในกระถาง6ปี๊บ5ปี๊บ6ปี๊บเนี่ย สวยมากนะครับสวยมากนะครับสวยมากขอ10,000ขอ10,000นะครับแล้วก็อันนี้นะครับนี่ ก็เหมือนต้นนู้นครับแต่อันนี้จะดำเยอะกว่านี่จะอมดำเยอะกว่าเห็นไหม นี่จะอมดำเลยนะครับแดงดำเลยนะครับนี่ นี่อันนี้ก็ขอ 5,000 ในกระถาง3ปี๊บนะครับอันนี้ยังไม่ติดดอกยังไม่ขาย นะครับรอติดดอกนี่ อันนี้เป็นแดงดำนะครับแดงดำแล้วก็ข้างในเป็นระฆังทองนะครับนี่สวยมากนะครับ นี่โขดออกดำๆด้วยนี่ใหญ่มากในกระถาง2ปี๊บนะดู ต้นใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับนี่ดอกมาแล้วดอกมาแล้วนี่ธรรมชาติ 100% นะครับธรรมชาติ 100% เห็นไหมอันนี้ม่วงดำ ไอ้อันนี้แดงดำนะครับนี่แดงดำแล้วก็มีระฆังทองนะครับนี่ ฝั่งนี้ม่วงดำนะครับเป็นไม้แฟนซีนะเนี่ย นี่สวยมากนะครับนี่ไม้สมบูรณ์ในกระถาง2ปี๊บนะไม้สมบูรณ์เนี่ยตีพุ่มกิ่งก้านเนี่ย นะครับขอ 1,500 ขอค่าส่งก็100นะครับแค่นั้นแหละ นะครับนี่ต้นดำๆเนี่ย ขอ 3,000 นะครับอาราบิคัมเพชรหน้าวังนะครับอยู่ในกระถาง80นะครับรากมาดีมาเยอะเรียบร้อยทรงดีนะครับขอ 3,000 ขอค่าส่งก็200นะครับเนี่ย นี่ส่วนทรงองค์เอวเป็นไงใช้ได้นะครับ ครับสวยมากขอ 3,000 ขอค่าส่ง200นะครับอันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้นี่ให้ปุ๋ยเร่งอะไรนะเร่งโขดเร่งรากนะครับเนี่ยใบมันก็เลยออกอย่างนี้แต่นี้เป็นใบขนนะ นี่ใบมันก็เลยแบบออกอย่างนี้หน่อยๆเพราะว่าไม่งั้นรากมันไม่ใหญ่สักทีอ่ะนะครับเนี่ยก็มาขึ้นกระถางนี้ก็ ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวแล้วใส่ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยที่ผมผสมเองแล้วตอนแรกใส่ปุ๋ย0060เพื่อ ทำรากทำโขดให้มันใหญ่ นะครับนี่ใบมันก็เลยแบบ เป็นแบบนี้ไปนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวปรับใบอีกหน่อยนึงแต่ใช้ได้แล้วแหละเนี่ยก็ต้นละ 3,000 ขอค่าส่งก็200นะครับอันนี้ต้นหนึ่งอันนี้นี่สมบูรณ์แบบ คืออันนี้นี่ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าสวยสมบูรณ์นี่รากทุกอย่างนะครับใบสมบูรณ์กิ่งก้านสมบูรณ์นะครับนี่ก็ขอ 3,000 ขอค่าส่งก็ เท่าไหร่นะขอค่าส่งก็200เหมือนกันนะครับอันนี้ เป็นด่างหินอ่อนกระถาง60เซนนะดูโขดดูรากสวยใหญ่นะครับอันนี้เป็นสีของตอนะปล่อยมันอันนี้เป็นสีของตอนี่สีของตอเนี่ยพอมันอยู่กับใบด่างมันก็ด่างนะ เห็นไหม อยู่กับใบด่างมันก็ด่างนะ มันก็เป็นนะนี่เห็นไหมนี่ด่างด้วย ครับนี่สีของตอนะครับนี่ก็เป็นใบด่างหินอ่อนเนี่ยพอเป็นอยู่กับใบด่างตัวมันก็ปรับด่างกันนะนี่ โขดสวยๆเนี่ยนี่ขอ 2,000 นะครับขอค่าส่งก็100นะครับอันนี้นี่มาแล้ว สวยไหมนี่ สวยไหมนี่ นี่ครับใบด่างตัวนี้นะครับสวยมากสวยมาก นะครับนี่ขอ 2,000 ขอค่าส่งก็200ขอค่าส่ง100นะครับอ่ะก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับนี่ไม้กระถางปี๊บดู ดอกเนี่ยดูกิ่งก้านโขดสวยใหญ่นะครับอันนี้เป็นรอยหน่อยนึงลากขึ้นมาแล้วเนี่ยดูดิสมบูรณ์แล้วนะครับใบสมบูรณ์นะครับนี่ดูถึงจะให้ดอกนะครับนี่ไม่ได้อัดปุ๋ยเร่งดอกทางใบนะครับไม่ได้แบบเร่งจนแบบไม้กองแกงไม่ใช่นี่ไม้ต้องสมบูรณ์ก่อนนะครับ ถ้ามึงโตจะเลี้ยงไม้แนวนี้ไม้สมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยให้ดอกนะครับนี่ สวยมากสวยมากนะครับนี่ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับมีมานำเสนอเท่านี้นะครับข้างในก็ไม่มีอะไรมากนะครับข้างในก็เหมือนเดิมเป็นไม้ทำเก็บ ส่วนใหญ่นะครับนี่ นะครับใครต้องการอะไรแบบไหนก็ทักทายมานี่500นี่ขอค่าส่ง60อันนู้น700เนาะอันนู้นใหญ่ นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับ การค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับแล้วก็ ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่แบบ ซื่อสัตย์จริงใจกันครับกตัญญูรู้คุณคนครับ อย่าอกตัญญูอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับชีวิตคุณจะได้ไม่ลำบากนะครับชีวิตคุณจะได้ไม่วิบัตินะครับชีวิตคุณจะได้แบบดีนะครับ ลูกเต้าครอบครัววงวานของคุณจะได้ไม่ประสบปัญหาระส่ำระสายนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนครับสำคัญมากนะครับครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ